ว่าด้วยความสงสัย วิจิกิจฉาเรียกว่าความสงสัยได้แก่ ความสงสัยในทุกข์ ความสงสัยในทุกขสมุทัย ความสงสัยในทุกขนิโรธ ความสงสัยในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ความสงสัยในเบื้องต้น ความสงสัยในเบื้องปลาย ความสงสัยในทั้งส่วนเบื้องต้นและส่วนเบื้องปลาย ความสงสัยในปฏิจจสมุปบาทว่าเพราะธรรมนี้เป็นปัจจัยธรรมนี้จึงมี ความสงสัยกิริยาที่สงสัย ภาวะที่สงสัย ความเคลือบแคลง ความลังเลความเห็นเป็นสองฝ่าย สองทาง ความไม่แน่ใจ ความยึดถือหลายอย่าง ความไม่ตกลงใจ ความตัดสินใจไม่ได้ ความกำหนดถือไม่ได้ ความหวาดหวั่นแห่งจิต ความติดขัดในใจเห็นปานนี้ คำว่าข้าแต่พระองค์ผู้สักกะ ขอพระองค์โปรดปลดเปลื้องข้าพระองค์จากความสงสัยทั้งหลายเถิด อธิบายว่าขอพระองค์โปรดเปลื้องข้าพระองค์ โปรดปลดเปลื้องข้าพระองค์ คือโปรดปล่อย ปลดปล่อยถอน ฉุดรั้งข้าพระองค์ ได้แก่ทรงให้ข้าพระองค์ออกจากลูกศรคือความสงสัยเถิด รวมความว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สักกะ ขอพระองค์โปรดปลดเปลื้องข้าพระองค์จากความสงสัยทั้งหลายเถิด ด้วยเหตุนั้นพราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ข้าพระองค์ย่อมเห็นพระองค์ผู้ไม่มีเครื่องกังวล เป็นพราหมณ์เสด็จจาริกอยู่ในเทวโลก และมนุษยโลก ข้าแต่พระองค์ผู้มีสมันตะจักษุ ข้าพระองค์ขอนมัสการพระองค์นั้น ข้าแต่พระองค์ผู้สักกะ ขอพระองค์โปรดปลดเปลื้อง ข้าพระองค์จากความสงสัยทั้งหลายเถิด 33 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โทตกะเราไม่สามารถปลดเปลื้องใครๆผู้มีความสงสัยในโลกได้ แต่เธอผู้รู้ทั่วถึงธรรมอันประเสริฐ ก็จะพึงข้ามโอคะนี้ได้เองด้วยประการฉนี้ คำว่าเราไม่สามารถปลดเปลื้องอธิบายว่า เราไม่อาจเปลื้องปลดเปลื้องปล่อยปลดปล่อย ถอนเธอขึ้น ได้แก่ ให้เธอถอนออกให้ขึ้นจากลูกศรคือความสงสัยได้ รวมความว่า เราไม่สามารถปลดเปลื้องอย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่งเราไม่อาจคือไม่สามารถไม่อุตสาหะ ไม่พยายามไม่ทำความอุตสาหะไม่ทำความหมั่นเพียร ไม่ทำความพยายาม ไม่ทำความทรงจำ ไม่ทำความเป็นผู้กล้าได้แก่ไม่ให้ฉันทะเกิด คือไม่ให้เกิดขึ้นไม่ให้บังเกิด ไม่ให้บังเกิดขึ้น เพื่อแสดงธรรมปลดเปลื้อง บุคคลผู้ไม่มีศรัทธา ไม่มีฉันทะ เกียจคร้าน ละความเพียร ไม่ปฏิบัติรวมความว่า เราไม่สามารถปลดเปลื้องอย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่ง ไม่มีใครอื่นที่ทำให้สัตว์เหล่านั้นหลุดพ้นได้ ถ้าสัตว์เหล่านั้นจะพึงหลุดพ้นได้ สัตว์เหล่านั้นเมื่อปฏิบัติชอบปฏิบัติเหมาะสมปฏิบัติไม่เป็นข้าศึก ปฏิบัติเอื้อประโยชน์ปฏิบัติธรรมถูกต้องตามหลักธรรมด้วยตนเอง ก็จะพึงหลุดพ้นได้เองด้วยเรี่ยวแรง ด้วยกำลัง ด้วยความเพียรด้วยความบากบั่น ด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษ ด้วยกำลังของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษของตนเองเท่านั้น รวมความว่า เราไม่สามารถปลดเปลื้องอย่างนี้บ้าง สมจริงดังพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า จุนทะข้อที่บุคคลซึ่งตนเองก็จมดิ่งอยู่ ยังมิได้ดับกิเลสด้วยตนเอง จะฝึกฝนอบรมผู้อื่นทำผู้อื่นให้ดับกิเลสเป็นไปไม่ได้เลย รวมความว่า เราไม่สามารถปลดเปลื้องอย่างนี้บ้าง สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ตนทำชั่วเองก็เศร้าหมองเอง ไม่ทำชั่วก็บริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน คนอื่นทำให้คนอื่นบริสุทธิ์ไม่ได้ รวมความว่า เราไม่สามารถปลดเปลื้องแม้ด้วยประการฉนี้ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ฉะนั้นเหมือนกันแหละพราหมณ์ นิพพานมีอยู่ทางไปนิพพานมีอยู่ เราตถาคตผู้ชักชวนมีอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้สาวกของเราสอนอยู่อย่างนี้ พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ บางพวกสำเร็จนิพพานอันถึงที่สุดโดยส่วนเดียว บางพวกก็ไม่สำเร็จ ในเรื่องนี้เราจะทำอย่างไรได้ ตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทาง พระพุทธเจ้าเป็นเพียงบอกทางให้ บุคคลผู้ปฏิบัติด้วยตนเองจะพึงหลุดพ้นได้ด้วยประการฉนี้ รวมความว่า เราไม่สามารถปลดเปลื้องอย่างนี้บ้าง คำว่าโทตกะ ใครๆผู้มีความสงสัยในโลกได้ อธิบายว่า บุคคลผู้มีความสงสัยคือมีความแคลงใจ มีความระแวง มีความเห็นสองจิตสองใจ มีความข้องใจ คำว่าใครๆได้แก่ ใครๆคือเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ ศูทรคฤหัสถ์ บรรพชิต เทวตา หรือมนุษย์ก็ตาม คำว่าในโลกได้แก่ ในอบายโลก อายตนะโลกรวมความว่า โทตกะใครๆผู้มีความสงสัยในโลกได้ คำว่าแต่เธอเมื่อรู้ทั่วถึงธรรมอันประเสริฐอธิบายว่า อมตะนิพพานตรัสเรียกว่า ธรรมอันประเสริฐได้แก่ ธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดทิ้งอุปธิทั้งหมด เป็นที่สิ้นตัณหาเป็นที่คลายกำหนัดเป็นที่ดับกิเลสเป็นที่เย็นสนิท คำว่าอันประเสริฐได้แก่ธรรมอันเลิศประเสริฐวิเศษสุด ชั้นแนวหน้าสูงสุดยอดเยี่ยม คำว่าเมื่อรู้ได้แก่ เมื่อรู้คือเมื่อรู้แจ่มแจ้ง รู้เฉพาะแทงตลอดรวมความว่า แต่เมื่อเธอรู้ทั่วถึงธรรมอันประเสริฐ คำว่าเธอ ก็พึงข้ามโอคะนี้ได้เองด้วยประการฉนี้ อธิบายว่าเธอพึงข้าม คือก้าวล่วง ล่วงเลยกามโมคะภโวคะ ทิฏโทคะ อวิชโชคะ ได้ด้วยประการฉนี้ รวมความว่า เธอ ก็จะพึงข้ามโอคะนี้ ด้วยประการฉนี้ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า โทตกะเราไม่สามารถปลดเปลื้องใครๆผู้มีความสงสัยในโลกได้ แต่เธอเมื่อรู้ทั่วถึงธรรมอันประเสริฐ ก็จะพึงข้ามโอคะนี้ได้เองด้วยประการฉนี้ 34ท่านโทตกะทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์ทรงพระกรุณาตรัสสอนวิเวกธรรม ที่ข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ และโดยที่ข้าพระองค์ ไม่ขัดข้องเหมือนอากาศ ข้าพระองค์จะพึงสงบอยู่ในที่นี้แล เป็นผู้ไม่ยึดอาศัยเที่ยวไปอยู่ คำว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐขอพระองค์ตรัสสอนในคำว่าข้าพระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์ทรงพระกรุณาตรัสสอน อธิบายว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์โปรดตรัสสอนคือ ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐขอพระองค์โปรดทรงอนุเคราะห์ ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐขอพระองค์โปรดทรงเอื้อเฟื้อ รวมความว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐขอพระองค์ตรัสสอน คำว่าทรงพระกรุณาได้แก่ ทรงพระกรุณาคือทรงเอ็นดูรักษาอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อ รวมความว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐขอพระองค์ทรงพระกรุณาตรัสสอน คำว่าวิเวกธรรมที่ข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ อธิบายว่า อมิตตนิพพานตรัสเรียกว่าวิเวกธรรม ได้แก่ธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดทิ้งอุปธิทั้งหมดเป็นที่สิ้นตัณหา เป็นที่คลายกำหนัดเป็นที่ดับกิเลสเป็นที่เย็นสนิท คำว่าข้าแต่พระองค์พึงรู้แจ้งได้ ได้แก่ ที่ข้าพระองค์พึงรู้ คือพึงรู้ทั่วเฉพาะ แทงตลอด บรรลุถูกต้องทำให้แจ้ง รวมความว่า วิเวกธรรมที่ข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ คำว่าและโดยวิธีที่ข้าพระองค์ไม่ขัดข้องเหมือนอากาศ อธิบายว่า อากาศไม่ขัดข้อง คือจับต้องไม่ได้ไม่ติดไม่พัวพันฉันใด ข้าพระองค์ไม่ขัดข้อง คือไม่ยึดถือไม่ติดไม่พัวพันฉันนั้น รวมความว่า ไม่ขัดข้องเหมือนอากาศอย่างนี้บ้าง อากาศย้อมไม่ได้เหมือนน้ำครั่ง น้ำขมิ้นสีเขียวหรือสีน้ำฝาดฉันใด ข้าพระองค์ไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลง ไม่เศร้าหมองฉันนั้น รวมความว่าไม่ขัดข้องเหมือนอากาศอย่างนี้บ้าง อากาศไม่กำเริบไม่พยาบาทไม่หดหู่ ไม่กระทบกระทั่งฉันใด ข้าพระองค์ไม่ขัดข้องเหมือนอากาศอย่างนี้บ้าง คำว่าข้าพระองค์จะพึงสงบอยู่ในที่นี้แล ในคำว่าข้าพระองค์จะพึงสงบอยู่ในที่นี้แล เป็นผู้ไม่ยึดอาศัยเที่ยวไปอยู่ อธิบายว่า เป็นผู้นั่งอยู่ในบริษัทนี้แล รวมความว่าข้าพระองค์พึงสงบอยู่ในที่นี้แล อย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่ง สงบได้แล้ว คือเข้าไปสงบได้แล้ว สงบเย็นแล้ว ดับได้แล้วสงบระงับได้แล้ว ในที่นี้แล รวมความว่าสงบอยู่ในที่นี้แล อย่างนี้บ้าง คำว่าเป็นผู้ไม่ยึดอาศัย อธิบายว่าการอาศัยสองอย่าง คือ 1. การอาศัยด้วยอำนาจตัณหา 2. การอาศัยด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าการอาศัยด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าการอาศัยด้วยอำนาจทิฏฐิ ผู้ใดละการอาศัยด้วยอำนาจตัณหาสลัดทิ้งอาศัยด้วยอำนาจทิฏฐิ ไม่อาศัยตาไม่อาศัยหูไม่อาศัยจมูกไม่อาศัยลิ้น ไม่อาศัยกายไม่อาศัยใจ ไม่ยึดอาศัยคือ ไม่อาศัยไม่ติดแล้วไม่ติดแน่นแล้ว ไม่ติดใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ตระกูลคณะอาวาสลาภยศสรรเสริญสุขจีวรบิณฑบาต เสนาสนะ คิลานปัจจัยเภสัชบริขาร กามธาตุ รูปธาตุอรูปธาตุกามภพอรูปภพ อรูปภพสัญญาภพ อสัญญาภพ เนวสัญญานาสัญญาภพ เอกโวการภพ จตุโวการภพ ปัจจโวการภพอดีตอนาคตปัจจุบัน รูปที่เห็นเสียงที่ได้ยินกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ได้รับรู้ และธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งออกแล้ว สลัดออกแล้ว หลุดพ้นแล้วไม่เกี่ยวข้องมีใจเป็นอิสระจากกิเลสอยู่ คำว่าเที่ยวไปอยู่ได้แก่ เที่ยวไปอยู่คือเคลื่อนไหวเป็นไปเลี้ยงชีวิตดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไป รวมความว่าข้าพระองค์จะพึงสงบอยู่ในที่นี้แล เป็นผู้ไม่ยึดอาศัย เที่ยวไปอยู่ด้วยเหตุนั้นพราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์ทรงพระกรุณาตรัสสอนวิเวกธรรม ที่ข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ โดยวิธีที่ข้าพระองค์ไม่ขัดข้องเหมือนอากาศ ข้าพระองค์จะพึงสงบอยู่ในที่นี้แลเป็นผู้ไม่ยึดอาศัยเที่ยวไปอยู่ 35 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าโทตกะ บุคคลรู้ชัดความสงบใดแล้วมีสติเที่ยวไปอยู่ พึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ เราจะกล่าวความสงบนั้นที่รู้ประจักษ์ด้วยตนเอง ในธรรมที่เราเห็นแล้วแก่เธอ คำว่าเราจะกล่าวความสงบนั้นแก่เธออธิบายว่า เราจะกล่าวคือชี้แจงบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่ายประกาศความสงบคือ ความเข้าไปสงบ ความสงบเย็นความดับ ความสงบระงับราคะ ความสงบโทสะ ความสงบโมหะ เรากล่าวชี้แจงบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายประกาศความสงบ คือความเข้าไปสงบ ความสงบเย็นความดับความสงบระงับโกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปลาสะ อิสสามัจฉริยะ มายาสาเถยะ ธัมภะ สารัมภะ มานะอติมานะ มัทธะปมาทะ เราจะกล่าวชี้แจงบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่ายประกาศความสงบ คือความเข้าไปสงบ ความสงบเย็น ความดับ ความสงบระงับกิเลสทุกชนิด ทุจริตทุกทาง ความกระวนกระวายทุกอย่าง ความเร่าร้อนทุกสถาน ความเดือดร้อนทุกประการ อกุศลาภิสังขารทุกประเภท รวมความว่าเราจะกล่าวความสงบนั้นแก่เธอ คำว่าโทตกะ ในคำว่าพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โทตกะ เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพราหมณ์นั้นโดยชื่อ คำว่าพระผู้มีพระภาคนี้เป็นคำกล่าวโดยความเคารพ คำว่าพระผู้มีพระภาคนี้ เป็นสัจจิกาบัญญัติรวมความว่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โทตกะ ในคำว่าในธรรมที่เราเห็นแล้ว ในคำว่าที่รู้ประจักษ์ด้วยตนเองในธรรมที่เราเห็นแล้ว อธิบายว่า ในธรรมที่เราเห็นแล้วคือในธรรมที่เรารู้แล้ว ในธรรมที่เราเทียบเคียงแล้วในธรรมที่เราพิจารณาแล้ว ในธรรมที่เราได้ทำให้แจ้งแล้ว ในธรรมที่เราได้ทำให้กระจ่างแล้ว ได้แก่ ในธรรมที่เราเห็นแล้ว ในธรรมที่เรารู้แล้ว ในธรรมที่เราเทียบเคียงแล้ว ในธรรมที่เราพิจารณาแล้ว ในธรรมที่เราได้แจ้งแล้ว ในธรรมที่เราได้ทำให้กระจ่างแล้วว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ได้แก่ ในธรรมที่เราเห็นแล้ว ในธรรมที่เรารู้แล้ว ในธรรมที่เราเทียบเคียงแล้วในธรรมที่เราพิจารณาแล้ว ในธรรมที่เราทำให้แจ้งแล้ว ในธรรมที่เราทำให้กระจ่างแล้วว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมด ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา รวมความว่า ในธรรมที่เราเห็นแล้วอย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่ง เราจะกล่าวถึงทุกข์ ในทุกข์ในที่ได้เห็นแล้วจะกล่าวถึงสมุทัย ในสมุทัยที่ได้เห็นแล้วจะกล่าวถึงมรรค ในมรรคที่ได้เห็นแล้วจะกล่าวถึงนิโรธในนิโรธที่ได้เห็นแล้ว รวมความว่า ในธรรมที่เราเห็นแล้วอย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่งเราจะกล่าวถึงทุกข์ในทุกข์ที่ได้เห็นแล้วจะกล่าวถึงสมุทัย ในสมุทัยที่ได้เห็นแล้วจะกล่าวถึงมรรคในมรรคที่ได้เห็นแล้วจะกล่าวถึงนิโรธในนิโรธที่ได้เห็นแล้ว รวมความว่า ในธรรมที่เราเห็นอย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่งเราจะกล่าวธรรม ที่เห็นได้เองไม่ขึ้นกับกาลเวลา เชิญมาลองได้ควรน้อมเข้ามาในตน วิญญูชนพึงรู้ด้วยตนเองในธรรมที่เราเห็นแล้ว รวมความว่าในธรรมที่เราเห็นแล้วอย่างนี้บ้าง คำว่าที่รู้ประจักษ์ด้วยตนเองอธิบายว่า เราจะกล่าวธรรมที่รู้ด้วยตนเอง ธรรมที่ประจักษ์แก่ตนเอง มิใช่โดยการเชื่อผู้อื่นว่าธรรมนี้เป็นดังนี้ดังนี้ คือมิใช่โดยการเล่าลือมิใช่โดยการถือสืบสืบมา มิใช่โดยการอ้างตำรา มิใช่โดยตรรกะ มิใช่โดยอนุมานมิใช่โดยการคิดตรองตามแนวเหตุผล มิใช่เพราะเข้ากับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้ว รวมความว่าที่รู้ประจักษ์ด้วยตนเองในธรรมที่เราเห็นแล้ว คำว่าบุคคลรู้ชัดสงบใดแล้วมีสติ เที่ยวไปอยู่ อธิบายว่า บุคคลรู้ชัดแล้วคือเทียบเคียงพิจารณาทำให้กระจ่างทำให้แจ่มแจ้งแล้ว ได้แก่บุคคลรู้ชัดแล้วเทียบเคียงพิจารณา ทำให้กระจ่างทำให้แจ่มแจ้งแล้วว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ได้แก่ บุคคลรู้แล้วเทียบเคียงพิจารณา ทำให้กระจ่างทำให้แจ่มแจ้งแล้วว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมด ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา คำว่ามีสติได้แก่ มีสติด้วยเหตุสี่อย่าง คือหนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณากายในกาย ผู้นั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่ามีสติ คำว่าเที่ยวไปอยู่ได้แก่ เที่ยวไปอยู่คืออยู่เคลื่อนไหวเป็นไป เลี้ยงชีวิตดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไป รวมความว่าบุคคลผู้รู้ชัดความสงบใดแล้วมีสติเที่ยวไปอยู่ทุกขณะ คำว่าพึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ อธิบายว่า ตัณหาตรัสเรียกว่าวิสัตติกาคือความกำหนัด ความกำหนัดนัก อภิชฌาอกุศลมูลคือโลภะ คำว่าวิสัตติกา อธิบายว่า ตัณหาชื่อว่าวิสัตติกา เพราะมีความหมายอย่างไร ซ่านไป ขยายไป ฉะนั้นจึงชื่อว่าวิสัตติกา คำว่าในโลกได้แก่ ในอบายโลก อายตนะโลก คำว่าพึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ อธิบายว่าบุคคลผู้มีสติ พึงข้าม คือพึงข้ามไป ข้ามพ้น ก้าวล่วง ล่วงเลยตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ รวมความว่าพึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าโทตกะ บุคคลรู้ชัดความสงบใดแล้วมีสติ เที่ยวไปอยู่พึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ เราจะกล่าวความสงบนั้น ผู้รู้ประจักษ์ด้วยตนเองในธรรมที่เราเห็นแล้วแก่เธอ 36 ท่านโทตกะทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ข้าพระองค์ชอบใจความสงบอันสูงสุดนั้น ที่บุคคลรู้ชัดแล้ว มีสติเที่ยวไปอยู่ พึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ คำว่านั้นในคำว่าข้าพระองค์ชอบใจนั้น อธิบายว่า ข้าพระองค์พอใจชอบใจ คือเบิกบานใจ อนุโมทนา ต้องการยินดี ปรารถนามุ่งหมาย มุ่งหวังพระดำรัส คำที่เป็นแนวทาง เทศนา คำสั่งสอน คำพร่ำสอน รวมความว่า ข้าพระองค์ชอบใจนั้น คำว่าผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ในคำว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ความสงบอันสูงสุด อธิบายว่า พระผู้มีพระภาค ชื่อว่าทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ อย่างไร พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาศีลขันธ์ใหญ่ จึงชื่อว่าทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ พระผู้ทรงองอาจกว่านรชนประทับอยู่ที่ไหน จึงชื่อว่าผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ คำว่าความสงบอันสูงสุด อธิบายว่า อมตะนิพพานตรัสเรียกว่า ความสงบได้แก่ ทำเป็นที่สงัดสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดทิ้งอุปธิทั้งหมด เป็นที่สิ้นตัณหา เป็นที่คลายกำหนัด เป็นที่ดับกิเลส เป็นที่เย็นสนิท คำว่าสูงสุดได้แก่ เลิศประเสริฐวิเศษสุด ชั้นแนวหน้าสูงสุดยอดเยี่ยม รวมความว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ความสงบอันสูงสุด คำว่าบุคคลรู้ชัดแล้ว มีสติเที่ยวไปอยู่ อธิบายว่า บุคคลรู้ชัดแล้ว คือเทียบเคียง พิจารณา ทำให้กระจ่าง ทำให้แจ่มแจ้งแล้ว สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ได้แก่ บุคคลรู้ชัดแล้ว เทียบเคียง พิจารณา ทำให้กระจ่าง ทำให้แจ่มแจ้ง แล้วว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา คำว่ามีสติได้แก่ มีสติด้วยเหตุสี่อย่าง คือหนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณากายในกาย บุคคลนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่า มีสติ คำว่าเที่ยวไปอยู่ ได้แก่ เที่ยวไปอยู่คือ อยู่ เคลื่อนไหวเป็นไป เลี้ยงชีวิต ดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไป รวมความว่าที่บุคคลรู้ชัดแล้วมีสติเที่ยวไปอยู่ คำว่าพึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ อธิบายว่าตัณหาตรัสเรียกว่าวิสัตติกา คือความกำหนัด ความกำหนัดนัก อภิชฌาอกุศลมูลคือโลภะ คำว่าวิสัตติกาอธิบายว่าตัณหาชื่อว่าวิสัตติกา เพราะมีความหมายอย่างไร ซ่านไป ขยายไป ฉะนั้นจึงชื่อว่าวิสัตติกา คำว่าในโลกได้แก่ในอบายโลกอายตนะโลก คำว่าพึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ อธิบายว่าตัณหานี้ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกนี้ บุคคลผู้มีสติพึงข้ามคือพึงข้ามไป ข้ามพ้นก้าวล่วง ล่วงเลยตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ รวมความว่าพึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ ด้วยเหตุนั้นพราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ข้าพระองค์ชอบใจความสงบอันสูงสุดนั้น ที่บุคคลรู้ชัดแล้ว มีสติเที่ยวไปอยู่ พึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้37พระผู้มีพระภาคตรัสตอบโททกะ เธอรู้ชัดธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นธรรมชั้นสูง ชั้นต่ำชั้นกลาง เธอรู้ชัดธรรมนั้นว่าเป็นเครื่องข้องในโลกแล้ว อย่าได้ก่อตัณหาเพื่อภพน้อยภพใหญ่เลย คำว่าเธอรู้ชัดธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอธิบายว่า เธอรู้ชัดคือรู้ทั่ว รู้เฉพาะแทงตลอดธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง รวมความว่าเธอรู้ชัดธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่าโทตกะ ในคำว่าพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าโทตกะ เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพราหมณ์นั้นโดยชื่อ คำว่าพระผู้มีพระภาคนี้เป็นคำกล่าวโดยความเคารพ คำว่าพระผู้มีพระภาคนี้ เป็นสัจฉิกาบัญญัติ รวมความว่าพระผู้มีพระภาคตรัสตอบโทตกะ